I'm a monster!
Yo hello ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ก็ก็พวกผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า Demon Blox กันอีกแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ย ผมมาอะไรอ่ะสอนเก็บเวลนะครับ ไหนมีใครเอาไปใช้หรือเปล่าลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ หรือใครมีอะไรอะมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับ
Okay.
วันนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับผมกลายเป็น demon แล้วหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ผมทำ fail ไปห้ารอบนะครับ แม่ง fail ห้ารอบ
Bruh.
แล้วมันเพิ่งจะมาได้ตอนที่เขา nerf ไอ้นี่นะครับ โอกาสการไม่ติดอ่ะ ไม่ใช่ดิ มันไม่ได้ nerf โอกาสการไม่ติดนะครับ มันทำให้แบบเวลาเรา fail แล้วมันจะเสียเวลน้อยลง แล้วก็แล้วก็อะไรวะ ไม่รู้นะครับ แค่นั้นแหละ อย่างนี้จะเรียกว่าผมดวงดีก็ โอ้ยมันก็ไม่เกี่ยวนี่หว่า มันแค่ทำให้เวลาเสียเวลแล้วมันเสียน้อยลง โอกาสได้ก็เท่าเดิมนะครับ เออ ก็ถือว่าดีครับ สุดท้ายผมก็ได้มาแล้ว หลังจากทำไปหกรอบ ติดครั้งที่หก ก็วันนี้เนี่ย ผมก็จะมารีวิว Demon Art Tamari นะครับ หรือว่าไอ้ลูกบอลนั่นแหละ ที่ในการ์ตูนที่จะมีอสูรผู้หญิงนะครับ ที่มันงอกแขนได้อะหกแขนใช่ไหม งอกออกมาสี่แขนนะครับ รวมกับแขนอีกสองข้างเป็นหกแขน อย่างที่เห็นนะครับ ผมปลดล็อก skill มาครบแล้ว หลังจากฟาร์มมาอย่างยาวนานทั้งคืน เออ นี่เป็นความลับนะครับทุกคน ตอนนี้ผมยังไม่ได้นอน ก็ผมได้เป็น demon ตอนประมาณตีหนึ่งตีสองนะครับ mastery เต็มถึงหนึ่งร้อยตอนประมาณแปดโมงเก้าโมงนั่นแหละ ผมก็จำไม่ได้แล้วหรือไม่ก็สิบโมงอะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันก็ฟาร์มไม่นานนะ นี่ขนาดผมไม่ได้ซื้อคูณสอง เอ็กซ์ พี mastery มานะเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ใส่เพื่อนผมนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน skill แรก ball throw โยนบอล อืม เอ้า อ๋อ ไม่กดใช้ skill ไม่ได้ เอ๊ะใช้ skill ไม่ได้ รออยู่ตรงนั้นแหละเพื่อน เดี๋ยววิ่งกลับไป ไม่ต้องกลับมานี่ โอ้โห วิ่งไปตั้งนานแม่ง skill bug เฉย Are you ready? <laughs> skill แรกนะครับทุกคน ก็จะเป็น skill โยนบอลธรรมดานะครับ หรือว่าเป็น skill ball throw นั่นแหละ นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ อืม เวลาโดนแล้วมันก็จะ ragdoll ไปนะครับ แล้วก็ อย่างที่เห็นนะครับ เกมนี้เนี่ย skill เนี่ย มันไม่ค่อยทำ damage ใส่กันนะครับ ถ้าเกิดไอคนที่เราสู้ด้วยมันเวลตันเนี่ย ดูเลือดนะครับ ก็ เห็นมีคนมาคอมเมนต์ถามว่าพี่ครับทำไม ผมตีคนเวลตันด้วยกันไม่เข้าทั้งที่ผมก็เวลตันแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็น่าจะได้คำตอบแล้วนะครับ นี่แหละ เวลตันแล้วก็ดูเลือดนะครับ เลือดมันจะประมาณนี้ แล้วก็ damage ที่เราต่อยเข้ากับคนธรรมดาเนี่ย มันจะประมาณนี้นะครับ มันก็เลยแบบ เหมือนไม่มี damage สักเท่าไหร่นะ เราก็มาดู skill ที่สองกันเลยครับ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือน skill แรกเลย แต่ว่า skill นี้เนี่ย จะเป็นการโยนลูกบอลสองลูก multiple throw อืม โยนสองลูกนะครับ damage เหมือนลูกแรกอะ แต่เพิ่มเป็นสองลูกนั่นแหละ เหมือนคูณสองอะ
Wow.
สามารถใช้เป็น combo แบบนี้ได้นะครับ อืม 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 แบบนี้ แต่บอลมันก็มีข้อเสียตรงที่คนเนี่ยสามารถบล็อกได้ แต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรหรอก ถึงใช้ skill ไปมันก็ไม่ค่อยกิน mana เท่าไหร่นะครับ เห็นไหม มันสแปมได้เรื่อยๆเลย แต่ damage มันก็ไม่มีนั่นแหละ จะไม่เหมือนปานนะครับ ที่มันจะดูแบบมีประโยชน์กว่านะไอ้พวกปานสายฟ้าอะไรพวกนี้ ดูแรงกว่านะครับ ก็มาดู skill ที่สามมาเลยครับ skill นี้เนี่ย ฟุตบอล เออ skill ฟุตบอลนะครับ เป็นการเตะบอลแต่ skill นี้เนี่ยมันใช้แล้วมันเดินได้นะ ผมก็ไม่รู้ทำไม คอยดู อืมนี่อืม <laughs> เวลาใช้เนี่ยมันกดต่อยไปด้วยได้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดู มันเป็น skill ที่ดีนะผมว่า มันแบบสมมุติเราโดนต่อยอยู่หรือว่าเรากดต่อยอยู่เนี่ย เราสามารถกดใช้ได้ดู อืม แบบนี้นะ <laughs> ถือว่าค่อนข้างกวนดีนะ skill นี้ เดี๋ยวผมจะลองให้เขาตีเรานะ High hitting me มานะครับ อย่างที่เห็นนะว่า skill เมื่อกี้เนี่ย เราสามารถใช้ตอนแบบมันไม่เชิงว่าใช้ตอนโดนตีได้นะ เหมือนแบบ ยังไงอะ เราเอาไว้กันคนเข้ามาฟันเราได้นะครับ มาลองดูอีกรอบ อืมอืมเข้ามา อืมอืม อืมแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อยกลับได้ อารมณ์ประมาณนี้นะ skill นี้ มันจะไม่เหมือน skill อื่นที่ใช้แล้วมันจะต่อยไม่ได้ ไอ้ skill ฟุตบอลเนี่ยมันใช้แล้วแม่งต่อยตอนใช้ได้เลยดูนะครับเนี่ยเห็นไหม มันเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงนะครับ มาแล้วก็มาต่อที่ skill สุดท้าย skill นี้เนี่ยจะเป็นการเปิดโหมด Six Arm ก็ตามชื่อมันนะครับ กดใช้แล้วเนี่ย เราจะมีหกแขน แล้วก็ไอ้ skill สาม skill แรกเนี่ยมันจะ evo นะครับ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะ skill นี้ ลองดูที่ stamina ผมมันจะแบบ drain รัวๆแต่มันเป็นแบบนี้เนี่ย เพราะว่าผมไม่ติด combat นะครับถ้าเกิดติด combat เนี่ยมันจะลดรัวๆเลย Hit me เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าถ้าเกิดผมติด combat เนี่ย stamina จะลดเร็วขนาดไหน ดู demon มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เวลามัน heal เนี่ย เลือดไม่ใช่เลือดเดไอ stamina เนี่ยมันจะลดเยอะมากนะครับ ดูมันลดหวบๆเลย แล้วก็มันจะไม่ regen ด้วยนะครับ เพราะว่าเลือด demon เนี่ย ถ้าเกิด heal ไปเนี่ย stamina มันจะทำให้ stamina ไม่ regen นะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ พอสักพักนึงเนี่ยมันก็กลับมานี่นะ regen ถ้าเกิดเราเจอคนที่แบบสู้เป็นเนี่ย ฟันเราไม่หยุด ผมแนะนำนะว่าอย่าเปิดโหมดนี้นะ ไม่งั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ มันจะทำให้แบบ มันจะทำให้แบบ stamina เราหมดหลอดแบบรวดเร็วนะครับ แล้วมันก็ทำให้เลือดเราเนี่ยแทบไม่ regen เลย แล้วเราก็ dash หนีไม่ได้ แล้วก็โดนตีตายอย่างน่าสงสารนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดู skill แรกของไอตอนแปลงร่างนะ skill นี้นะครับ ball throw นะครับ เอ๊ะ ดู มันจะเปลี่ยนจากการโยนรอบเดียวเป็นโยนสองรอบ นี่นะครับ อืม อืม เห็นไหมครับ มันจะเป็นการ evo skill ball throw นะจากหนึ่งลูกก็เป็นสองลูกเรามาลองดู skill สองนะครับ จากตอนแรกเนี่ยที่มันโยนแค่สองลูกเนี่ย ตอนนี้มันโยนสี่ลูกแล้วนะครับ อืม นี่ อย่างที่เห็นมันโกงขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูฟุตบอลนะครับ skill ที่สาม อันนี้เนี่ย ตอนแรกมันก็เตะแค่ลูกเดียวนะ แต่พอตอนแปลงร่างแล้ว มัน <laughs> มันกลายเป็น skill ultimate machine gun <laughs> ก็ผมว่ามันก็ค่อนข้างโกงเลยนะ ถ้าเกิดไม่นับที่ stamina แม่ง drain แบบเวอร์เกินขนาดนี้ ก็เวลาเอาไปสู้เนี่ย ผมจึงแบบอะไรอะถ้าจะเปิดไอ้ร่างนี้เนี่ย เอาไว้เปิดตอนที่ แบบคิดว่าเราจะปิดฉากมันได้แน่ๆนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดตอนมันเลือดเต็มเนี่ย แล้วเราฆ่ามันไม่ได้ขึ้นมาเนี่ย เราจะเป็นฝ่ายตายแทน เพราะว่า stamina เราจะหมดหลอด แต่ของไอ้คนที่เราสู้ด้วยเนี่ย ของเขาน่าจะเต็มหลอดนะครับ เพราะปกติเนี่ย stamina คนมันไม่ลดกันนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้เปิดโหมดให้มัน drain ขนาดนั้นน่ะ คนปกติมันใช้ skill มันลดไม่เยอะนะครับ stamina ก็เมื่อกี้ก็เป็น skill ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปสู้กับไอ้คนคนนี้ให้ดู ตามมาเพื่อน ตรงนี้แม่งแดดเยอะซะเหลือเกิน สู้ไม่ได้นะครับ อ่าในที่สุดเราก็เจอที่ที่เอาไว้สู้กันแล้ว มา เดี๋ยวเราจะลองมาสู้กับเพื่อนของผมนะครับ ที่เขาเป็นปานสายฟ้า น่าจะยังไม่ max นะ ผมว่าเขามีแค่สี่ skill มั้ง มาดูกันว่าลูกบอลมรณะกับสายฟ้าอันไหนจะโหดกว่ากัน อุ้ย อืม อืม เฮ้ยผมโดนอะไรเนี่ยอ๋อ skill เขาล่องหนผมเลยมองไม่เห็น map มันชอบ bug นะตอนนี้เวลาคนมันใช้ skill แล้วมองไม่เห็นเอฟเฟกต์นะครับ เฮ้ยโดน perfect block ผมก็เลยไม่รู้แล้วตอนนี้ว่าเพื่อนมันใช้ skill อะไรใส่ผมเนี่ย อยู่ดีๆก็โดน stun แบบ ไม่มีอะไรกั้น อืมอืม อย่างที่เห็นนะ มันตีกันตายยากมากก็ พยายามต่อต่อกันไปก่อน ตอนแรกๆเนี่ย อย่าเพิ่งใช้โอ้ มันใช้ skill อะไรเนี่ยมองไม่รู้เรื่อง <laughs> อืม อืมอืม อืม พยายามต่อยธรรมดาให้โดนเยอะๆนะครับ นี่แหละ ต่อยธรรมดาจะเป็น damage หลักของเรา โอ้ย อืม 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 โอ้ อู้ ไม่ เกือบ เกือบโดน Infinite Combo อย่างที่เห็นนะ Demon เนี่ยจะ heal เร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องเอาข้อได้เปรียบข้อนี้ แล้วก็ dash ถอยหลังรัวๆ ขอ heal ก่อน แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เวลา Demon heal เนี่ย มันจะทำให้ stamina ลด แต่ตอนนี้เลือดผมมันยังลดไม่เยอะนะ stamina มันเลยยังไม่ลด เดี๋ยวคอยดูสักพักหนึ่งอะถ้าเลือดผมมันเริ่มลดเยอะเมื่อไหร่อะ มันจะไม่ heal แล้วนะครับ เอ้ย มันจะไม่ regen แล้ว stamina ผมอะคอยดู ดูดิเพื่อนมันใช้ skill แล้วผมไม่รู้เรื่องเลยมันใช้ skill อะไรอะ ฮัลโหลอยู่ดีมันก็ warp ได้ อืมอืม อืม เข้ามา อืม อืมอืมอืม อย่างที่เห็นนะผม regen เร็วมากเลยนะ เป็น Demon เนี่ย แต่ก็มีข้อเสียตรงที่โอ้ย Slayer มัน damage แรงกว่าเรานะครับ อันนี้มันก็จะมันจะ infinite combo ผมอย่างเดียวเลยนั่นน่ะหืม อืม อืม นี่ไง stamina ผมเริ่มไม่ regen แล้วนะครับ อย่างที่เห็น เราต้อง dash ถอยหลัง อย่าให้โดนตีสักพักหนึ่งมันถึงจะกลับมา regen นะครับ Demon มันจะมีข้อเสียตรงนี้แหละ เวลาเลือดลดแล้วมันจะไม่ regen นี่ไงกลับมา regen แล้วนะครับ ผมถึงบอกไงว่าถ้าเป็น Slayer เนี่ย พยายามอย่าให้ไอ Demon เนี่ยมัน dash หนีนะ spam skill ให้โดน อืม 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 โดน guard break อืม แล้วเขา bug อะไรของเขาวะเนี่ย เอ๊ะ ผมรู้สึกว่าผมจะสามารถปิดฉากเขาได้แล้ว เพราะฉะนั้น อืม อืม มานี่ มานี่ โอ้ย ไม่ อืม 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 มานี่ เข้ามา โอ้ย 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 ต้นไม้พัง แม่ง โดนแดดเผา อืม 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 แต่ไม่น่าจะหมดแต่ไม่น่าจะหมด อืม นี่ไงผมบอกแล้วนะครับ ว่าถ้าเกิด เราไม่ใช้ตอนเขาเลือดน้อยจริงๆเนี่ย stamina ผมหมดไปแล้วนะเมื่อกี้ ถ้าเกิดใช้ตอนเลือดเต็มหลอดเนี่ย มันจะโดนพลิกเกมเลยนะครับ ผมแพ้แน่ Demon มันก็ดูโกงนะสำหรับผมเนี่ย แต่ว่า มันต้องใช้ความคิดนิดนึงนะครับ เวลาเล่นเนี่ย ก็ตอนแรกๆผมก็ไม่ชอบหรอกตรงที่แม่ง stamina หมดเร็วเนี่ย แต่พอสักพักหนึ่งก็ปรับตัวได้แล้วนะครับ เล่นแบบ ไม่อะไรอ่ะ ไม่วิ่ง อย่าวิ่งเยอะอะถ้าเกิด เราวิ่งตอนติด combat เนี่ย stamina มันจะลดแบบฮวบๆเลยนะครับ ลองไปสังเกตกันดูได้ ถ้าใครไม่เชื่อเนี่ย อ่า Death Healing นะเพื่อนเขาบ่นว่าผม heal เร็ว <laughs> มัน heal เร็วจริงนะครับ แต่แลกกับ stamina ที่ ถ้าเกิดมันหมดหลอดไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ถ้าเกิดผมเล่นใจร้อนกว่านี้เนี่ย อาจจะแพ้ไปแล้ว แต่พอดีผมผมตายมาหลายรอบแล้วครับ มีประสบการณ์เยอะ เลยรู้แล้วนะว่าต้องทำยังไงให้ stamina ไม่หมด ถึงมันหมดเนี่ย ผมก็เอาชีวิตรอดได้นะ แค่มันจะมีข้อเสียตรงที่ ผมจะ dash ออกมาจากไอ infinite combo ที่เพื่อนมันทำเมื่อกี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็จะตายนั่นแหละ ผมถึงบอกไงว่าเก็บ stamina ไว้ก่อนตอนแรกๆ ก็เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชมนั่นก็เป็น skill ทั้งหมดของทามาริบอลนะครับทามาริอะไรวะ ผมไม่แน่ใจมันชื่ออะไร ก็ผมจะเรียกมันว่าทามาริอย่างเดียวก็แล้วกันนะ
Okay.
ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วย แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมมีเพื่อนๆที่เล่นเกมนี้เนี่ยก็อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ตอนแรกผมก็แค่จะกะมาแบบ มารีวิวไอ้พลังนี้เฉยๆ พอเล่นไปเล่นมาผมก็เผลออธิบายอะไรไปหมดเลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นกำไรของท่านผู้ชมที่ได้มาฟังเทคนิคในการเล่นกันแล้วกันนะ ถ้าใครอยากเล่นกับผมเนี่ยก็สามารถเข้า Discord มาแล้วก็ ping หาผมได้เลยนะครับ ผมเนี่ยจะนั่งตอบตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าเกิดผมอยู่นะ สำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวจากไปแล้วนี่ครับ เจอกันใหม่วันหลัง วันหน้าเนี่ยผมจะมาทำอะไรก็ คอยติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับ